เปื้อนคัก
สบายดีป่าลูกมือนี้มาพบกับนานาคิงอีกแล้วมือนี้นานาคิงสิเอาปลาไปหาพ่อใหญ่ไปเล่นเรือนพ่อใหญ่เด้อ
ปลาได้มาแต่ไส
พอไป ไปหาเบพอไปเอาปลา
<laughs> ถือกหยัง
พ่อไปหาปลาอยู่นา อยู่หนอง
อยู่ห้วย
อยู่ห้วย
ถือกหยังพอถือกหยัง ถือกหม้อ
คือ อืม
ไปย่าง
ไหลปลา ไหลปลาบักลาน
ได้บ่บะ
อืม
ได้ซำได้ อยากไปเล่นเฮือนพ่อใหญ่
ปลา ได้บักลายเต็มชาม
โอ้เต็มสระ
จนโดนเลย
แม่นบ่ ครึ้มฝนพี่น้อง ยังครึ้มฝนอยู่
นี่
ฮะฝนสิตกแล้วล่ะฝนยิบยับยิบยับลงแล้วเฮ้ย ย่างไว้ย่างไว้
ปลา
มีปลาอีหยังเนี่ย
ปลารถกับ ปลา
<laughs> บอกไปเด้อ
<laughs> มาจักปลา
สาวสุดแรง
เสือตัวเนี้ยลุงเครื่องชื่อมาหายเสือตัวนี้
ซื้อมาให้แต่ไส
อยู่ไทย
แม่นบ่ จื่อได้เสยเนาะ
มีเกือบน้ำ
พ่อใหญ่อยู่คืออันอยู่บ่ หึ อยู่อยู่บ่ ฮึบฮึบฮึบ โอ้พ่อใหญ่นั่งโกะเซยอยู่
ไอ้ไง เอาปลามาให้
มาถือดีๆติเฮ้ย
ไอ้ไง
เออโอ้ย ปลาลายเนาะให้เนาะ
ฮึบฮึบฮึบ เอ้าไมโดมาอยู่ผีบ่นี่ โอ้
ข้าลูกข้างมอทายศ
ไป ย่าง
โอ้ เบิ่งเบิ่งโอ้พอดีแกงเลยโอ้แกงปลาแตบเลย เอา
ไปย่างไว้
ไปไปกีเลยครับดัน ดันปิ้นของ
ได้อีหยังกินเพชร
แกงปลาเนี่ยจะมาจมไปจมมานี่กินยังกับบ่อิ่ม บ่ได้สดน้ำสดใน
อืมบ่ได้สูตรต้มรู้ผู้ชายบ่ได้สูตร
ต้มกระดูกก็มันต้มแล้ววะนี่มันมันกินเด้อบ่ได้
แกงปลา
โอ้หมอน่ะจะมาอยู่ไกลแท้
ใจ
เป็นจะได้หมอน่ะ
หากระตือแต่เนาะเธอสิไปจะได้
มาพี่
มาไหมล่ะ
โอ้ย โอ้พากันตื่นแต่นอนบ่นี่
อืม
โอ้ อืม นอนพากันตื่นแต่นอนบ่นี่
มันก็ตื่นแต่นอน
โอ้นอนคักเนาะ
ตื่นเจ้า
นอนคักเลย
คิดว่าสิบ่มาเฮ้ยเอิ้นก็แล่นมาแล้วเนาะ
ไปเพิ่นนี่ว่า
เออ
เออมาฮู้จักกันได้บัดนี้
แกงบ่
อืม
ข้อยก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเพล
จะยิงไปไสเขาว่า
หากบ่อยากแกงปลาขาวเฮ้ย
ขอยพ่อใหญ่พี่ก็ได้จะหน่อยเนาะ
ก็ไหลแต่ปลาขาว มันมีปลากดน้อยหนึ่ง
ใส่แว่นงามเลย
เลย
มื้อเช้านี่ก็ปิ้งนะ
ไม่ไงตอนข่อยยังหน่อยข่อยนั่ง
ไว้แล้วสิแกงพี่น้อง
ไม่ไง
แย่ง
บ่ทันได้กินข้าวเพลบ่นี่
ตอนข่อยยังหน่อยข่อยนั่งซาสีพ่อแล้วข่อยก็ใช้แบนของ
ง่าย
โอ้ยผักขะแยงยังผักขะแยงอยู่เพื่อนก็บักหลายๆนี่
พ่อง่ายๆ
นี่ก็มีคือกันมี
เอามาจะใช้
บ่
ทั้งเอามากันหนึ่ง
ไปเนี่ยตัวมาแต่หน้าตัวบ่
บ่แล้วน่าจะเนาะบ่มีเฮ้ยปีนี้ปกติหลายเว้ย
ง่าย
มันบ่ทันนะ
บ่รู้ว่ามันบ่ทันได้เกิดบ่
อ่าอันนี้โปร่งนะ
ง่าย ตอนข่อยยังหน่อยตอน ข่อยอยู่ไทยข่อยใช้แว่น ข่อยใช้แว่น อีพ่อข่อยนั่งตักอีพ่อ
เอาเขานักคลิปเขานักคลิป
แว่นไง
ใช่ด่ะ
นาข่อยคือคุณครูนี่
เออ เออ
อุ้ยหน้าคือคุณครู
โอ้ย โอ้คักเลย
เออคักเว้ย
ไว้ไปใช้มันนะมันไล่ตากหัน
คักเว้ย
เออโอ
แว่นแก้ว้แกหัน ไปทุกทีปุ่นนี่ แว่นแม่กู
อืม
มันก็อะไร
เฉยๆยังว่าวิ่งหัว
มันก็หัวเซยหั่นติ ยังไงอันนั้นนะบ้างตกกันเด้อ โอ้โธ่กินข้าวอ่ะ ว้าดแซ่บขนาดมากินข้าวเฮือนผู้ใหญ่โอ้โดยสบายดี
อืม
สบายดีป้าลุง บ่แม่ <laughs> นั่งกินข้าวกับเอื้อย มาหอเรือนผู้ใหญ่หิวข้าวดูนะ
อืม
เออ อยู่เฮือนนี่บ่อยากข้าว สินำมาปล่อยไว้อยู่พี่ได้ผู้มื้อโอ้จำโลด
โอ้ยโอ้ยจับได้โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เธอ
พี่จ๋าเออ
ป้อนน้องแหน่ลูกเอาใส่ปากแหน่เบิดแล้วล่ะ เบิดแล้วบ่ <laughs> จำเองอีด้าฮะ จำเองอีด้าฮะ
โอ้ย
โอ้คักเว้ย คักเนาะ
มันต้องข้างนอกบ่
แซ่บบ่ เออ หิวเบิดซองบัดนี้
กินแซ่บยังวะ
พอดีกัน
กินแซ่บยังว่ามากินข้าวเฮือนพ่อ
อืม
ชม
ใหญ่
อืม
บ่คิง
เอื้อยป้อนลูกเอื้อยป้อนเอาสินใส่ปากน้องแน่โอ้
ชม
อืม
งวกตีนมาว่าถือถ้วย หัวอีด้า
เอาหัว เอาหัวยังหัวน้ำเขาโอ้ย
เออ บ่จักหยังดอกหัวน้ำค่ะ กิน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 กับอันนั้นปิ้งแหนมพี่น้อง ปิ้งแหนมแต่กับปิ้งอันนั้นหมู
อืม
ออกมาอันนั้นคิดว่างัวเขาหน้าพี่น้องเอ้ยออกมาหน้า <laughs> ออกมาไล่งัวแนมเห็นในกล่องเนาะว่าไรแถงัวเขามาผูกป้านมาหอดกับฝนตกพอดีบัดนี้ใส่เบิ่งตัวนั้นก่อนแฮะแฮะฝนตกฝนตกซับงัวเขาผูกเนาะแนมเห็นในกล่องเขาก็แนมเห็นบ่ชัดนะอืมเขาผูกเบิดว้ายฝนตกพี่น้องฝนตกฝนตกฝนตก <laughs> คิดว่างัวเขานะน้ำน้ำเลี้ยวรถออกมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาคนน้อยไว้นะอีพ่อไปเมื่อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเนาะใครแน่ก็มาจอบเบิ่งนี่ล่ะฝนมาแล้วเพราะว่าไอ้ดอนเพิ่นบ่อยู่เพิ่นมื้อหน้าเพิ่นมื้อหน้าหวยเนาะใส่หม้อโอ้อยากหยอนได้นี่มาหอที่อย่างนี้พอแล้วพี่น้องเบิ่งเสร็จกล่องก่อนหน่อยหนึ่งป๊าดกระต่างโพดพ้นกระเฮ็ดขอคัก
หกเดือนแปดก็อีกสัก
คือจังบะตอนออกไปคือจังแดดอยู่พี่น้อง <laughs>
ว่าซา
คือจังแดดอยู่ตอนออกไปนะตอนเห็นงัวในกล่องค่ะพอออกไปหอดหน้าป๊าดฝนแบบแห้งดีแป๊บเดียวใครเนี่ยแต่มันแบบว่าแป๊บเดียวมันก็จังบ้าแม่น้ำคิงขี่รถมาพอดีพี่น้องคิดว่ามันสิบ่แห้งปานนะเปียกหมดเนาะ
อ่าอ่า สระอาได้ที่ วิสาฟ้า
สาลาว
เปียกจนว่าได้เปลี่ยนสูตรพี่น้องเอ้ย
สอ สอนี่ซานี่ล่า
จักเปียกคอยเปียกแห้งแหละปานไก่
อีลา
นี่
ตกน้ำ
บ่เคยอ่านแต่กับ
ผมก็ยังเปียกอยู่
แต่ว่าบ่เขียนใส่สระอาสระอาใส่ฟ้าก็ใส่สระอาอยู่เลย
เอาวะ สาจะแม่นคือเห็ดเส้นคนนี้คนก็ได้กำลังหยองบางอย่างนี่ว่าคืออันนั้นไข่แน่มันแดดทรงมันได้พอ
ให้น้องเขียนนะให้น้องเขียนนะ
ทรงมันล่ะโอ้คิดว่าปิวลงหลุม
ให้น้องเขียนนะ
อืมอืมไปไปใส่ทรงให้พ่อใหญ่ใส่ทรงให้ผู้ไปไว้
อีแม่เบิ่ง
อืม
เอาเอาส่งเอา
เขียนบ่อืมเขียนเก่งเว้ย
เอาเขียนเอา
พี่น้องถือไม้ละกำลังหยองบางอย่างนี่ว่าแดดแล้ว
แม่กำลังเกลือเป็ด
ตัดผ่านมาเพื่อนตอนแรกพี่น้องโอ้ยหมูแดงไผ่ยุ่มใส่ดึงผ้าแยงยานี่ใส่ออกหอนเบิดมือพี่น้องแจกอยู่ว่าล่ะ
เป็ดนี่แจงดู
ติดเกลือเป็ดพี่น้อง
มันจะเป็ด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 ไก่ก็มี
ไม่ไก่ยังไงเนาะไก่ก็เป็นมุนบุนอยู่แรงมากแล้วก็ยาไปอยู่บ่ค่ะ
น้ำจนสิเหี่ยเบิดแหละ
อืม ท่านละปล่อยมันพี่น้องเอ้ย บัดอันนั้นหัวอาหารเบิดจะสิปล่อยมันนะ
เป็นยังน่ะ
เอ้า โอ้ออกหอนมือ แดดแต่พี่น้องเอ้ยตัดผามายามแดง แดดออกเนาะมาพี่ละ นี่มาเกลือเป็ดมัน ปิ๊บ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  เบิ่งกล่องแม่นะเอาดีๆถ่ายคลิป
ต่างกับเปื่อนในนิดหนึ่งคนมันตก เอีย
แฮะแนวตาข้ามตากันนี่ใส่บ่ ยืนเบื้องนี้ก็ได้มันจังบ่แดดเออมันจัง บ่มือ แม่เอาแนวตาข้ามก็ยืนขาแม่อยู่หั่น
ขอกเป็ด อันขอกเป็ดใหญ่หมองไข่มัน
อย่ามาไกลๆติมายืนไกลยืนดีแท้สิเห็นแม่บ่ โอ้ยถ่ายคลิปก็บ่เป็นเฮ้ย อะไรวะน้ำขิง
เอาถ้วยบ่มาเห็ด
สามหมูแดงไผ่ได้หยุ่มใส่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกเปื้อนมือเอามาเอาหมูแดงไผ่
เป็ดบักได้หลายหนึ่ง ไก่มีสองตัวหนึ่ง
ใช่ ไก่ใหญ่มีสองสามตัว อีกตัวหนึ่งมันผักอยู่ มันไข่ดะ น้อยๆทายอยู่หันเด้อลาเด้อทายอยู่หันเด้อเด้อ คนหน่อยทายอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย แจงอยู่บ่ล่ะ
แกะ
ขาวบ่หรือดำ
แกะ แลดน้ำ
ขาวบ่หรือดำฮะ
แลดน้ำ
แม่งามอยู่บ่กิน
หืม
ฮะ
หืม
คือบ่งาม ฮะ
แดดมันอ่อน ไก่ตัวหนึ่งออกมาได้แม่
พี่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 มันมากินยานะ พี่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 
มันเศร้าไข่เดี๋ยวบ่วันนี้
อืม พี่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  อืมไปออก โอ้ยน้ำขิงถือกล่องให้กันเลย โอ้ยกัดเรื่องของจะได้แต่ยานเปื้อนจะก็บ่ต้องออก เจ้างามลายกันเลย โอ้ยสบายดีอยู่ผุนเถอะบ่แต่เห็นกล่องเฮ้ย สบายดีเดี๋ยววันนี้ ก็คนช่วย คนช่วยยืนถ่ายอยู่เนาะเฮ้ย อันนี้ไก่หน่อยพี่น้องเนาะ ไก่บอเองนะนี่พี่น้องไก่บอเองผักโอ้ยเบิ่งตีเบิ่งมันเขียวอืม เบิ่งมันกินที่มันกินบ่ได้คือหมู เขี่ยออกขวดออกหมุนหมด ได้ติดหน่อยสองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทั้งตัวใหญ่นะโดยปะปะปะ
ตัวใหญ่มีตัวหนึ่ง
อืม
ตัวใหญ่
ไปไปไป เห็นแสงแดดแน่พี่น้องมื้อนี้เนาะ มาออกมา
เอาไป
ยังสิบ่ได้เอา ยวงขาไกลๆ จับแขนแม่เออหันดิ อืม โอเคนี่นึง ไป ไปไปไปน้ำเอื่อยผู้ดุกหมูแดงไผ่สิครบเจ้า ไป ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ เนาะพี่น้องคลิปนี้แม่น้ำคิงกับสิประมาณนี้แหละ <laughs> ต่อกันยาวๆพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปไปใส่บ่ได้ออกแต่เฮือน ถ่ายน้ำบริเวณแทนนี่เนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจแม่น้ำคิงนะเด้อจะไหนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาแม่มาแม่มาแม่ หน้าลำดำพี่น้องหน้าสด <laughs> บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจแม่น้ำคิงนะเด้อ